เฮ้ยใครวะ โอเว่นสโลเอาคุณนึกว่าเอทีเฮีย ไอสัตว์จุดจริงเฮีย โอ้ของเต็มเลยเฮีย
มาได้ก็ ไม่ต้องเข้าบุญ
ไอเฮียนึกว่าเอทีแคนเทาเลย แคนสโล ไอเฮียนึกว่าเอที
เดี๋ยวนี้ตอนกลางคืนแคนเราไม่ยิง ตอนเช้า
กูตกใจเลยเฮีย
อาร์ตล็อกพี่อาร์ต
เซิร์ฟ32
สวยสวยสวยดันให้ดันให้ดันให้ ล็อกหน่อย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 
เอาให้ตายก่อนเอาให้ตายก่อน
มันเยอะ
ไอ้ใครไอ้ปอมใจร้อน
สามนี่หินแดงสามนี่ตัวนึง
คนมันมี20บวกเรามี
มันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่ม
ตายหนึ่ง
ปอแล้วระวังขวาระวังขวา
ตายหนึ่ง
พุ่มน้อย
หินแดงสามตัวหนึ่งนะหินแดงสามตัวหนึ่งนะระวัง
ฮัลโหลเพื่อน เกียร์น้อย
ตายหนึ่ง ตายเวียตายเวียตายเพื่อนดันเข้ามาดันเข้ามา
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามา
ตรงไหน
ตรงไหน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ๊ตแกมีงอน
แดงสามเข้าสองตัวนะ
ระวังสาม ไปสี่
อยู่รั้วแท็กเตอร์
เท่ป่ะ ไม่คือ
โอ้ตายว่ะ
ไงเพื่อน ตายหนึ่งอ่ะไฟตายหนึ่ง
หน้าไฟในสองตัว
ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย ไปหนึ่งเพื่อนไปหนึ่ง ไปหนึ่งเพื่อน ไม่จะหมดว่ะ
ใครอยู่ตำรวจช่วยยิงต้นไม้ในทึบให้หน่อย
มันอยู่ถังขยะครบแล้วอยู่ถังขยะครบแล้วต้นไม้ตายแล้ว
ไม่อยากตาย
โอ้โหไม่รอด
เฮ้ยช่วยรวมไม้หน่อย
ใจเย็นพี่กำลังปีนยิงให้
พี่ปอหลังอีกที่ต้องรีบเจอหน้าพี่
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เจ๋งเจ๋งปอ
หลังพี่ไม่ตาย
ตายหนึ่ง
อีกตัวตายปออีกตัวตาย
แค่นั้นแหละ
โอ้ตายไม่ชอบเซนรีพอร์ต
เสียงพี่
โอ้อะไรวะ เข้าไป มันเปลี่ยนไป
ห้องไหนก็มีห้องกลาง
ตายสอง
เชฟหนึ่งไม่เติม
เฮ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือที่ห้องในที่ยาหมดว่ะเหลือที่ห้องในยาผมหมดตาย
ตายไหม
ตายตาย
จะตายแล้ว
เออมันจะวิ่งว่ะเดี๋ยวผมล็อกให้ลองดูอ่ะพอนะไม่ต้องแล้ว
โอ้ระวังมาแล้วระวังเพื่อนพี่ปอ
โอ้โอ้เยอะเลยว่ะไป
ไปบนเขาไปบนเขา
ไม่ตายตายหนึ่งตายสาม
ไปบนเขา
หมดยังดูดิ
ตายหนึ่งไม่รู้ตายหนึ่ง
เกิดริมนี่
เกิดเรื่องดัก
แต่ว่ามันเกิดริมไหนอะ
เกิด
หลอดเต็มแล้วไม่เกิด
โอ้ยเฮียปาล์มโดนลุมชิบหาย
อยู่ไหน
ไอ้เฮียกูอยู่นี่
บนเขาเหรอ
เออ
เฮ้ยมึงวิ่งขวามาเลย
ขวาเฮียอะไรโกนขวาไม่ได้แล้ว
เพื่อนใครอยู่สาม
ตายสามแล้ว
ไอ้ชาร์จไอ้ปอชาร์จ
อยู่ตั้งนาน
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งทางซ้าย
ไหนวะ
อยู่หน้ามีคนมาชาร์จหน้าเองเลยหน้าเองเลย
พี่อุ้มพี่อุ้มพี่อุ้มมาอยู่กับผม
พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมเอาตะไนลงมาแต่ผมไม่ได้เอาแม็กลงมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายเฮียตายสี่
มีเพื่อนอยู่คนนึงอะ
อ๋อข้ามมา
Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know it when we'll run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you.